ครับสวัสดีนะครับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบนะครับกับปัจจัยพื้นฐานนะครับ วันนี้นะครับก็มีอัปเดตนะครับสำหรับหุ้นตัว JKN นะครับเมื่อวานก็มี Analyst Meeting นะครับบริษัทก็ไกด์นะครับถึงทิศทางนะครับผลประกอบการนะครับใน ในปีนี้นะครับก็คาดการณ์ว่าในแง่ของผลประกอบการเนี่ยโดยรวมน่าจะฟื้นตัวนะครับจากฐานที่ต่ำนะครับถ้าดูแนวโน้มนะครับในเรื่องของภาพรวมที่ผ่านมาในปี หกสี่ เนี่ยจริงผลประกอบการจะถูกฉุดจากตัวโควิดนะครับแล้วก็ต้นทุนจากตัวธุรกิจทีวีที่เขาเพิ่งไปซื้อมาเนี่ยมีผลขาดทุนต่อปีอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านนะครับซึ่งบริษัทก็ให้ข้อมูลว่าน่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับถึงจะถึงจุดคุ้มทุนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับธุรกิจทีวีนี่ก็ถือว่าเอื้อต่อประโยชน์ต่อธุรกิจใหม่ของเขาคือธุรกิจขายสินค้านะครับในการใช้เป็นช่องทางในการโปรโมทแล้วก็ ขายสินค้าผ่านช่องทางทีวีนะครับสำหรับตัวธุรกิจของ commerce เองนะครับคาดว่าปีนี้เนี่ยจะทำรายได้มากขึ้นกว่าปีก่อนนะครับหลังจากที่โควิดน่าจะเริ่มคลี่คลายตั้งแต่ คิว สอง นะครับมีบริษัทมีแผนนะครับในการเปิดเพิ่มสินค้าใหม่นะครับจากเดิม สิบเก้า เอส เค ยู มาเป็น สี่สิบ เอส เค ยู นะครับแล้วก็สินค้าเกี่ยวกับการชงน่าจะเริ่มวางขายได้ประมาณช่วงปลาย คิว หนึ่ง หรือว่าต้นไตรมาสที่สองนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ในแง่ของรายได้จาก commerce น่าจะเริ่มกลับเข้ามาดีมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ใน คิว หนึ่ง นะครับเรามองว่าผลประกอบการอาจจะยังถูกกดดันนะครับจากสถานจากสถานการณ์โควิดนะครับแต่เรามองว่าในเรื่องของผลประกอบการน่าจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ คิว สอง เป็นต้นไปนะครับหลังจากที่สินค้าของธุรกิจ commerce ตัวใหม่ๆเนี่ยเริ่มวางขายมากขึ้นนะครับในแง่ของ Margin ปีนี้น่าจะปรับตัวดีขึ้นเพราะว่าสัดส่วนรายได้จากการขายสินค้าที่มี Margin สูงเนี่ยมีสัดส่วนรายได้มากขึ้นแล้วก็ปีนี้เนี่ยมีแผนจะควบคุมค่าใช้จ่ายเรื่อง เอส จี แอนด์ เอ นะปีก่อนเนี่ยทำค่าใช้จ่ายการตลาดจากการเปิดตัวพวกสินค้าใหม่เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับปีนี้น่าจะลดลงมานะครับทำให้คอส ต่อยอดขายน่าจะปรับลดลงนะครับทำให้ Margin ปรับตัวดีขึ้นกำไรน่าจะฟื้นตัวราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับกำไรถึงแม้ว่าจะฟื้นแรงนะครับแต่ถ้าเราไปดูเทียบนะครับกับช่วงก่อนโควิดนะครับมองว่ากำไรเนี่ยยังน่าจะอยู่ระดับต่ำกว่าช่วงก่อนโควิดอยู่เพราะว่าเรื่องของต้นทุนทีวียังเป็นตัวฉุดอยู่นะครับ เราปรับคำแนะนำนะครับจากเก็งกำไรมาเป็นซื้อเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยที่ช่วงที่ผ่านมาปรับลงมาค่อนข้างแรงนะครับจากเดิมเนี่ยไม่แทบไม่มี upside แล้วแต่ปรากฏว่าราคาลงไปเยอะพอสมควรเรามองว่าน่าจะสะท้อนปัจจัยลบไปแล้วพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าผลประกอบการ คิว หนึ่ง อาจจะยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเป็นทยอยสะสมมากกว่านะครับพื้นฐานยังคงให้ไว้ที่ แปดบาทสามสิบ นะครับยังไงบทวิเคราะห์ที่เหลือนะครับท่านนักลงทุนสามารถอ่านเพิ่มเติมนะครับได้ในรายงานที่เราออกในช่วงเช้านี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับทางพื้นฐานก็ขอจบประชุมนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ